ชื่อพระณรงค์ฤทธิ์ ชื่อเล่นก็ เรียกพระอาจารย์ฤทธิ์ก็ได้ครับ ก็ได้เรียนวิชามาจากฆราวาสในเขตจังหวัดสุรินทร์ส่วนใหญ่จะมีแต่พระอาจารย์จะมีแต่ฆราวาส แล้วก็มีที่เป็นพระบ้างก็ จะน้อยกว่าฆราวาส ก็มีวิชาทำสีผึ้ง ซึ่งเป็นสีผึ้งที่ โบราณอาจารย์ได้สืบทอดกันมายาวนาน เป็นสูตร ของเขมรสวยลาว ทุกสูตรมารวมกันอยู่ที่นี้เพราะเป็นสีผึ้งที่ จัดสร้างถูกหลัก โบราณขนานแท้ สีผึ้งพญาเทครัวนี่มีลูกศิษย์ลูกหานำไปใช้แล้วบอกว่าเกิดประสบการณ์มากมายไม่ว่าจะเป็นทางด้านเสน่ห์เมตตามหานิยม แล้วก็ทางค้าขายดี พุทธคุณ ศิษย์บางคนก็นำไปลองกับ หนูคือทาตัวหนูแล้วปล่อยไปหาแมว